วันนี้มา ทำ เพ้นท์นะคะ งานเพ้นท์เดี๋ยววันนี้จะทำแบบติดชาร์จแบบนี้เนาะ ค่อยชั่วหน่อยใช้แอป ไม่มีแอปฉัน ลงไม่ได้ มาจะดูสีก่อน สำลีนะจ๊ะฉันจะทาสี เห็นหน้ากันบ้างเนาะ เพ้นท์ง่ายๆนะคะวันนี้ ติดติดติด เอาละ วันนี้จะมาทำเล็บลายง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะง่ายจริงไหมนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ลองมาชมนะคะว่ามันจะง่ายจริงไหมนะ ก็ขีดกากบาทนะคะ เราจะวาดให้เป็นรูปวงกลมนะ ก็จะเพ้นเล็บลาย smile นะคะ อีโมจิ smile นะคะ ก็ มันเป็นความ ใจกล้านะคะ รู้เท่าไม่ถึงการต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า คิดว่ามันง่ายนะคะ ป้าก็กะว่าจะเพ้น เพื่อเอาไปติดชาร์จ แล้วจะทำเป็นฉากหลัง เวลาเราเพ้นการ์ตูน เพ้นอนิเมะอะไรพวกเนี้ย ให้มันแบบเยอะๆหลากหลาย แต่มันอดไม่ได้ค่ะ อดใจไม่ได้ต้องตั้งกล้องแล้วแหละ มันยากเกิน <laughs> มันทำไมยากเกินคาดขนาดนี้นะคะ ป้าก็ ทาเพ้นรูปครึ่งวงกลมเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยสำคัญแล้ว อันนี้งานสำคัญแล้วนะคะ คือการลากเส้นนี่แหละ นี่เลยนะคะ มันไม่ใช่แค่ ลากให้เป็นเส้นแบบ สีดำเลยค่ะ มันเป็นการลากเส้นแบบ ชัดด้วยอะ ดำแล้วต้องชัดต้องคมต้องเฉียบด้วย โอ้โห มันมาหมดเลยนะคะ การใช้พู่กันไลเนอร์แล้วแบบขีดโค้ง ลากยาวแบบ ทางแบบ แนวโค้งอะ มันจะยากนิดนึงในการคุมพู่กันนะคะ โอ้โห มันมาหมดครบทุกกระบวนท่าเลยนะคะ เป็นการฝึกฝีมือได้อย่างแบบ รู้เท่าไม่ถึงการค่ะ ไม่คิด <laughs> ป้าไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้นะคะ วันนี้ก็เลยต้องตั้งกล้องแล้วแหละ กะว่าจะทำแบบชิวๆ เพ้นชิวๆ ไม่ต้องเห็นการเพ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ย โอ้โห ไม่ได้ละ มันหลายรอบแล้วก็ลองแล้วลองอีก ลบแล้วลบอีกนะคะ เนี่ย มันจะต้องให้ชัดด้วยนะ แล้วเวลาเราลากลงไปชัดบางทีมันเส้นมันก็ไม่สม่ำเสมออย่างเงี้ย ทีเนี้ยป้าไม่มาเห็น ในวิดีโอเงี้ย จริงๆเราแก้ไขได้งานที่มันเป็นอย่างเงี้ย เราควรใช้พู่กันแบบ ปากเฉียงอะค่ะ มาลูดเก็บลายเส้นที่มันเกินเนาะ ใช้ผ้าอย่างนี้ก็ยังใช้ไอ้สำลีแข็งอย่างเงี้ยเช็ดก็ยังไม่เฉียบเท่า พู่กันปลายปาดเฉียงเนาะป้าก็เห็นภาพตัวเองแล้วก็นึกออกว่าเราควรใช้อะไร นะคะณตอนนั้นอ่ะมันคิดไม่ได้เลยนะคะก็มุ่นทำไปสิ ทำไปเช็ดไปแต่ไม่ได้นึกถึงพู่กันเลยแบบ ไม่นึกถึงพู่กันที่จะมาเช็ด ลายเส้นที่มันเกินอะไรพวกนี้นึกไม่ออกเลยนะคะตอนนั้นเพราะมันหนึ่งตั้งกล้องแล้ว สองสิ่งใหม่เราก็ จมลงไปในความที่ว่าเราสนใจตั้งใจโฟกัส เราก็ไม่ได้ทันนึกอะไรพอไม่เห็นภาพตัวเองในวิดีโอป้าก็มันมีไอเดีย ว่าเราใช้พู่กัน ปาดเก็บ ไอ้ที่มันเกินได้นี่ คนอื่นทำก็คงจะแบบเหมือนเรานั่นแหละมันจะมีรอยช่วงรอยต่อที่มันเข้มเกินไปหรือเนี่ยช่วงระหว่างดึงโค้งรอยยิ้มเนี่ยดึงยากเหมือนกันนะคะ มันเวลา ช่วงจะสุดปลายไม่สุดปลายมันก็จะฉลับนะ จริงๆเราวาดซ้ำแล้วเดี๋ยวเราใช้พู่กัน เช็ดได้ไม่ต้องเช็ดทั้งหมดแบบเมื่อกี้นะคะเนี่ยมันได้ไอเดียเนาะมันได้ประสบการณ์นั่นแหละต้องพูดง่ายๆ วันนี้เล่นเอาเหนื่อยเลยนะลายง่ายๆที่ป้าคิดว่ามันง่ายอ่ะไม่ง่ายค่ะเหนื่อยเลย แล้วก็แต่เราก็ได้ฝึกตัวเองนะคะวันนี้ได้ฝึกจริงๆเลยนะคะคุ้มค่าค่ะคุ้มค่ากับการคิดว่าเอ้ยวันนี้เราจะเอาอะไรสบายๆง่ายๆไม่เอาหรอกเอายากๆเอาง่ายๆชิวๆเหอะ เพราะเราเพิ่งทำคลิปยาวไปแล้วเนี่ยมันหาอะไรเบาๆดีกว่าโอ้วันนี้ก็ แม่ ลบไปอีกแล้วนะเห็นไหมป้าลบมันไม่สวยมันไม่พอใจก็ลบแต่จริงๆเราใช้พู่กันเช็ดออกได้ ก็ได้ฝึกอะค่ะทำบ่อยยิ่งดี ทำบ่อยยิ่งดีข้อมูลเรามีอยู่ในหัวมันก็จะบันทึกเอาไว้ว่าเราจะต้องทำแบบไหนอะไรยังไง มันก็ดี กับเรานะคะ เนี่ยมันไม่สวยรอยแบบ รอยยิ้มมันไม่ลงโค้งพอดีพอเหมาะพอเจาะมันก็ไม่ได้มันก็ต้องให้มันเป็นรอยยิ้มที่มันโค้งสวย มันยากตรงนี้แหละค่ะลายเส้นน่ะ สำหรับวันนี้ป้าก็ต้องมาฝากนะคะเป็นความพยายามโดยความบังเอิญนะคะเป็นการฝึกฝนโดยความบังเอิญสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะต้องขอขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดติดตามและกดไลค์เป็นกำลังใจกันนะคะ สำหรับวันนี้ป้าก็ต้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวป้าจะหาวิดีโอมานำเสนอ ในคลิปหน้าวิดีโอ